Navara นะครับอาการนะครับเบอร์1พัดลมมีนะครับเบอร์2พัดลมมีครับเบอร์3พัดลมมีเบอร์4พัดลมมีนะครับ แต่ไฟ AC ไม่มีนะครับไม่มีเลยตรงนี้ ปรับยังไงก็ไม่มีครับตรงนี้ไฟนะครับเดี๋ยวเราแก้ไขกันครับ นะครับผมหลังจากที่เราเอาบอร์ดนะครับเอาไปแก้ไขแล้วนะครับผมนะครับรูปบอร์ดนี่นะครับ เราไปแก้ไขแล้วนะครับตอนนี้แอร์เราก็ทำงานปกติเดี๋ยวก่อน test ไฟก่อนครับไฟ หรี่นะครับโอเคไฟหรี่มานะครับ เบอร์1ครับ AC ทำงานครับ เบอร์2ครับ AC ทำงานนะครับผม เบอร์4นะครับ ไฟ ขึ้นหมดนะครับ1 2 3ดวงนะครับ นี่ครับปิด เบอร์0 AC ตัดนะครับ AC ทำงานครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไล่กลับครับพัดลมทำงานทุกตำแหน่งครับ ปิดปุ๊บ AC ดับครับ ดับนะครับดับไฟดับทุกดวงนะครับใช้งานเรียบร้อยครับผมสำหรับรถ Nissan Navara ครับผม ร้าน AP Auto Air Service ครับ 0890653429 ครับสวัสดีครับ